สภาวะกลับด้านนะครับผมนึกถึงตอนที่ พี่ดอยแชร์เรื่องกลไกการทำงานของจิตนะครับ แล้วก็มีที่มีพี่ศักดิ์มาอธิบายขยายอีกก็เลยเห็นเป็นภาพนั้นนะครับว่าอย่างเช่นเรารับเข้ามาแล้ว ที่ดึงเข้าไปแล้วถ้าเราจะหลุดจากสนามแม่เหล็กนี้เราก็ต้องทำสภาวะตรงข้ามครับ ก็เลยเห็นตรงนี้ค่อนข้างชัดแล้วก็พอมันเป็นชื่อนี้ก็เลยนึกถึงอันนี้ค่อนข้างชัดครับแต่ว่า ในส่วนของกู้ครับกู้อยากจะแชร์เรื่องว่า คำถามคือเราจะเอาไอ้สภาวะกลับด้านอันนี้ครับเราจะไปใช้ยังไงในชีวิตประจำวัน หรือไปบอกกับทุกๆคนได้ง่ายๆบ้างเนี่ยครับ ผมแบ่งเป็น 2-3 อันอย่างนี้นะครับ ผมอยากมองถึงเรื่องอาชีพอะครับ สมมุติว่าบางคนที่ทำอาชีพต่างๆอยู่อะถ้ามันจะเป็นสภาวะกลับด้านโดยที่เราไม่ต้องไป ปรับอะไรโดยที่เราไม่ต้องไม่ให้เขาเปลี่ยนอะไร ถ้าสมมุติว่าจะเป็นสภาวะกลับด้าน กับเรื่องที่อาชีพที่เขาทำอยู่ครับ สมมุติว่า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆสมมติว่าผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว โดยสภาวะเดิมที่เวลา ทำก๋วยเตี๋ยวขายเนี่ยมันก็จะมีคำถามด้านที่หนึ่งที่เราตั้งมาว่าเราจะได้อะไรจากก๋วยเตี๋ยวชามนี้ อย่างเช่นว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ แต่พอมันเป็นสภาวะกลับด้านซึ่งเราเอาไอ้สภาวะกลับด้านหรือกลไกทำงานของจิตวิญญาณเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน คำถามที่ถูกเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไปว่าคนที่กินก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะได้อะไร ทุกคนจะเห็นว่า เราไม่ได้ทำอะไรใหม่ แต่ว่าเราเปลี่ยนที่ใจเราเปลี่ยนข้างใน ปกติเราจะถามว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ต่อหนึ่งชาม แต่เราเปลี่ยนไปว่าชามนี้คนที่ทานก๋วยเตี๋ยวเขาจะได้อะไร ได้ความสะอาดได้ความอิ่มได้ราคาที่ถูกได้บรรยากาศร้านที่ดีมีเด็กเสิร์ฟน่ารักมีน้ำที่อร่อยมีลานจอดรถดีแล้วในวันข้างหน้าคนที่โลกที่แข่งกันเป็นผู้ให้ ที่มีการตั้งคำถามจากการกลับด้านจากข้างในว่าคนที่ได้รับสิ่งที่เราทำอยู่เขาได้รับอะไร ถ้าผมเป็นครูเด็กๆจะได้รับอะไรจากการที่ผมสอน ถ้าผมเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ ทุกคนจะได้อะไรจากสิ่งที่ผมทำซึ่งผมทำอยู่แล้วนะเราเปลี่ยน กลับด้านกันถามว่าสิ่งที่เราทำคนอื่นจะได้อะไรอันนี้คือพูดถึงเรื่องอาชีพแต่พอกลับมาเป็นเรื่อง ใกล้ๆตัวเรื่องในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นว่าในสถานะที่เราเป็น ลูกจะได้อะไรจากเราเนี่ยมันก็จะเป็นกลับทางละ เพื่อนจะได้อะไรจากเรา ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าทุกๆการทำพอเราตั้งคำถามอันนี้ออกไปมันก็จะเกิดการตระหนักและอะไรที่มันไม่ดีที่ทำแล้วเขาจะไม่สบายใจมันก็จะไม่ทำเพราะเราถูกตั้งคำถามอันนี้ออกมา ผมมองว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราสามารถทำได้เลยแล้วก็สามารถเอาไปบวกใช้ได้กับทุกอย่างเพียงแค่ตั้งคำถามว่าเขาจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพที่เราทำอยู่แล้วหรือเรื่องที่เราทำทุกวันถ้าเราละเอียดมากๆนะครับแม้กระทั่งเรื่องการอาบน้ำเราลองตั้งคำถามว่าไอ้การอาบน้ำเนี่ยใครจะได้ประโยชน์จากเราบ้าง จะกลายเป็นการอาบน้ำให้คนอื่นถ้าเราละเอียดมากๆสิ่งมีชีวิตที่ได้รับน้ำที่เราทำความสะอาดร่างกายไปเขาจะกระทบอะไรเราก็จะเห็นแล้วล่ะมันจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นซึ่งมันอยู่ในชีวิตประจำวันอยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดูครับขอบคุณครับ